สวัสดีครับผมศาสนาจารย์ประเสริฐ พรกีรติกุลจากคริสตจักรกรุงศรีวันน้อยเช้าวันนี้ขอต้อนรับทุกคนที่มีจิตใจที่อยากจะเฝ้าพระเจ้าใน รายการ Living Life ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรวันนี้เราจะศึกษาดูพระคัมภีร์จากมาระโกในบทที่ 14 ตั้งแต่ข้อที่ 66 จนถึง 72
มาระโกบทที่ 14 ข้อ 66 ถึง 72
ระหว่างที่เปโตรอยู่ที่ลานบ้านข้างล่าง มีหญิงคนหนึ่งในพวกสาวใช้ของมหาปุโรหิตเดินมา เมื่อเห็นเปโตรผิงไฟอยู่ นางจ้องมองแล้วพูดว่า เจ้าอยู่กับเยซูชาวนาซาเรตด้วยนี่ แต่เปโตรปฏิเสธว่า ที่เจ้าพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ เปโตรจึงออกไปที่ประตูบ้าน แล้วไก่ก็ขัน เมื่อสาวใช้คนนั้นเห็นเปโตรก็พูดขึ้นอีกกับคนที่ยืนอยู่ว่า คนนี้เป็นพวกเขาด้วย แต่เปโตรปฏิเสธอีก ครู่หนึ่ง คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่นั่น ก็พูดกับเปโตรอีกว่า เจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่ๆ เพราะว่าเจ้าเป็นชาวกาลิลี แต่เปโตรเริ่มสบถสาบานใหญ่ว่า คนที่เจ้าพูดถึงนั้นข้าไม่รู้จัก ทันใดนั้นไก่ก็ขันเป็นครั้งที่สอง เปโตรจึงระลึกถึงถ้อยคำที่พระเยซูตรัสกับเขาว่า ก่อนไก่ขันสองหน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง เปโตรกลั้นความรู้สึกไม่อยู่ก็ร้องไห้
พี่น้องที่รักพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกแก่เรานะครับถ้าเราได้อ่านแล้วสิ่งที่น่าที่จะเราเรียกว่าสนใจมันมีหลายจุดเหลือเกินนะครับที่เราน่าจะสนใจแต่ว่าสิ่งที่อยากจะสนใจนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือการที่นะครับ พระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกแก่เรานะครับว่า พระเยซูนะครับได้บอกกับเปโตรก่อนแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นหมายความว่า แท้ที่จริงพระเยซูทรงรู้จากจิตใจของมนุษย์เราเป็นการล่วงหน้าพระองค์รู้ว่าเราคิดอะไรเราเป็นอะไร ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ตรงนี้จึงได้เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าพระองค์ทรงรู้จิตใจของเราไม่ว่าเราจะดีไม่ว่าเราจะร้ายไม่ว่าเราจะอารมณ์อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงรู้จิตใจของเราและพระองค์ปรารถนาในการที่จะเราเรียกว่าปรับปรุงฟื้นฟูฉะนั้นตอนนี้เราจึงรู้ว่าถ้าเกิดเราดูลงไปนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยในข้อที่30นะครับพระเยซูได้บอกกับเปโตรก่อนแล้วนะครับว่าก่อนไก่ขันเนี่ยนะสองครั้งเนี่ยนะเจ้าจะปฏิเสธเราพระเยซูบอกก่อนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น หมายมั่นว่าจะมีนะครับเครื่องหนุนน้ำจิตน้ำใจนะครับเปโตรให้เราก็ลดความพยองนะครับเพราะในเวลานั้นเปโตรเองก็คิดว่า ไม่มีทางคนอื่นจะเป็นอย่างไรนะฉันเองก็จะเป็นคนสัตย์ซื่อฉันเองก็จะเป็นคนติดตามพระเยซูแต่ว่าพระเยซูก็ให้นะครับการเตือนสติแก่เขาแต่น่าเสียดายที่เปโตรไม่ได้ เราเรียกว่าระมัดระวังระแวดระวังในสิ่งที่พระเยซูได้บอกกล่าวเช่นเดียวกันกับเรานะครับชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้เราตระหนักนะครับว่าพระเยซูทรงรู้จิตใจของเราไม่ว่าเราจะทุกข์เราจะโมโหเราจะแค้นเครียดแค้นหรือเราจะมีความชิงชังประการใดเราจะรู้สึกว้าเหวเราจะรู้สึก โลกทั้งโลกไม่ได้อยู่ฝ่ายเราเลยหรืออะไรก็ตาม ขอให้ตระหนักว่าพระเยซูทรงรู้ผมอยากที่จะยกพระคัมภีร์ตอนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสที่จะเห็นนะครับว่าพระเยซูทรงกล่าวสิ่งเหล่านี้อย่างไรอยู่ในพระคัมภีร์ยอห์นนะครับยอห์นในบทที่2และในข้อที่24และในข้อที่25นะครับยอห์นบทที่2นะครับยอห์นบทที่2ในข้อที่24ในข้อที่25ถ้าเจอแล้วผมจะขออ่านเลยนะครับในยอห์นบทที่2 24 25บอกว่าแต่พระเยซูมิได้ทรงวางพระทัยในคนเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงรู้จักมวลมนุษย์ และสำหรับพระองค์ไม่มีความจำเป็นที่จะมีพยานในเรื่องมนุษย์ด้วยว่าพระองค์เองทรงทราบว่ามีอะไรอยู่ในมนุษย์ ฉะนั้นในพระตรงนั้นพระคัมภีร์ได้บอกแก่เราว่าพระเยซูทรงรู้พระองค์ทรงรู้จักจิตใจของเรานะครับและพระองค์ก็รู้ว่า อะไรจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะแก้ไขหนุนใจนะครับฉะนั้นพบคำของพระเจ้าทุกคำทุกตอนเลยจึงเป็นส่วนในการที่จะช่วยเรานะครับอย่างเช่นถ้าเปโตรนะครับจะระมัดระวังนะครับแล้วเข้าสู่การพิจารณาว่า ที่พระเยซูคริสต์พูดเนี่ยนะกำลังจะบอกอะไรนะครับก็เชื่อแน่ว่าเปโตรก็จะไม่ต้องทุกข์นะครับเรารู้ว่าหลังจากที่เปโตรนะครับไก่ขันสองครั้งแล้วแล้วเขารู้ว่าอ๋อเขาได้ปฏิเสธพระเยซูจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความทุกข์ก็ทำไมครับถาถมเข้ามาในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันในหลายต่อหลายครั้งเราก็รู้ครับว่าเราควรจะ ดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ แต่พระคัมภีร์ก็ได้บอกแก่เราครับ ก่อนที่พระเยซูจะเข้าสู่นะครับเหตุการณ์ตอนนี้นะเมื่อมาถึง สวนเกสเมเนพระเยซูก็บอกเขาใช่ไหมครับให้ทำไมเฝ้าระวังและอธิษฐานนะครับการเฝ้าระวังและอธิษฐานนี่แหละที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ผิดพลาดนะครับฉะนั้นเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะไม่พลาดเหมือนกับเปโตรที่คิดว่า ฉันเป็นคนที่ เราเรียกว่ามุ่งมั่นนะครับฉันแกร่งนะฉัน มีโอกาสที่จะเราเรียกว่าอยู่ในความใกล้ชิดกับพระเยซูไม่พลาดหรอกนะครับแต่ว่าพระเยซูก็ได้บอกนะครับว่าจุดอ่อนอยู่ที่ตรงไหนนะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาสในการที่จะเฝ้า อธิษฐานนะครับสงบใจของเราเราก็จะมีโอกาสที่จะทวนนะครับใน สิ่งต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์เองหรือแม้กระทั่งนะครับพระวจนะสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เรามีความรอบคอบและเราไม่ต้องเสียใจภายหลังเราไม่ต้องทำพลาดและเราก็ไม่จะต้องอยู่ในนะครับความผิดพลาดของเราเพราะว่าอย่างที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปโตรเมื่อรู้ เขาอยากจะแก้ตัว เขาไม่อยากที่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราก็รู้ครับ มีคำพูดเขาบอกว่า คำพูดที่พูดออกไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ สิ่งต่างๆที่ทำไปแล้ว มันทำอีกไม่ได้แล้วนะฉะนั้นมีอย่างเดียวก็คือว่าขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่จะ เฝ้าระวังและอธิษฐานเพราะการอธิษฐานนะครับที่ทำให้ใจของเราทำไมสงบ ใจของเราก็จะนิ่ง และพระวจนะของพระองค์ก็จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าขาดจากการที่เราจะเฝ้าระวังและการอธิษฐานเราก็ทำไมครับเราก็มุทุลุนะเราก็อาศัยนะครับเรี่ยวแรงกำลังของเราและเมื่อเป็นแบบนี้ก็คงไม่แคล้วนะครับที่จะประสบเหมือนกับที่เปโตรที่จะต้องทุกข์ใจว่าฉันไม่น่าเลยนะครับก็ขอนะครับพระวจนะคำในเช้าวันนี้จะช่วยเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรเราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้จักเราทั้งหลายพระองค์รู้จักจุดดีจุดเด่นของเราพระองค์เจ้ารู้จักจุดด้อยจุดอ่อนแออะไรเป็นสิ่งที่บกพร่องอะไรเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการเติมพระองค์จึงมีทุกเช้าทุกเช้าที่จะให้พระวจนะคำของพระองค์นั้นเข้ามาเพื่อที่จะเป็นแนวทางเพื่อที่จะแนะนำเพื่อที่จะช่วยเราที่จะไม่พลาดเราจะไม่ต้องเสียใจเราจะไม่ต้องทุกข์ใจเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้และสิ่งต่างๆที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดสำแดงผ่านชีวิตของเปโตรขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเราจึงขอฝากชีวิตของเราในวันนี้ไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน